ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกเลยนะครับ กิจกรรมวางแผ่นกระดาษครับ โดยแนวนอนนะครับ เราจะเรียกว่าแถว และแนวตั้งครับ เราจะเรียกว่าหลัก 1 2 3 4 5 1 2 3แบบที่3นะครับ จะมี3แถว แล้วมีกี่หลักครับ ยกมือตอบคุณครูปลายทางได้เลยนะครับ
โอ้ย
ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ
3เป็นกลุ่มกันนะคะ
3 จุด นะครับว่า
แบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มหนึ่ง4 กลุ่มหนึ่ง3 3 นะคะ
ครูครับ นักเรียนปลายทางต้องทำ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมในฉากขนาดต่างๆ แล้วแต่งตัวประกอบของจำนวนนับให้แต่ละแถวได้
รายงานด้วย
ภายใน 10 นาทีนะคะ และให้นักเรียนตรงต่อเวลาด้วยนะคะ
ใช่ครับเวลาคุณครูให้เวลาทำ10 นาทีนะครับ และ
ลูกขอทางหน่อยครับ
ในการทำงานกลุ่มนะครับ นักเรียนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ รับฟังความคิดเห็นซึ่ง
ตอนนี้ทำก่อนเลยครับเร็วๆลูกเดี๋ยวไม่ทันเวลา เร็ว จัดเรียงรูปแบบแล้วก็จดบันทึกไว้จดบันทึกไว้ในแต่ละกลุ่ม มันจะได้กี่แบบ อย่าลืมเขียนของตัวเองด้วยว่าตัวเองได้กลุ่ม